เรื่องของการปล่อยและวาง ไม่ใช่ปล่อยวางนะ ปล่อยวางเป็น outcome แต่ process คือปล่อยแล้ววาง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสังเกตนะว่าจริงๆเวลามีปัญหาเนี่ยนะปัญหาไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือเราไม่อยากมีปัญหา เมื่อเราไม่อยากมีปัญหาปุ๊บ เราจะรู้สึกเครียดทันทีเลย ต่างกับคนที่แบบว่า อ๋อปัญหา เออ ก็มี เออ ก็ปัญหา ก็แก้นะ feeling แค่นี้ต่างกันแล้วนะ เพราะเนี่ยความต่างตรงนั้นคืออะไร ความต่างคือความคิดที่เรามีต่อสิ่งที่มากระตุ้นเนี่ยต่างกัน สิ่งที่อยากให้พวกเราได้รู้ก็คือว่าความคิดกับความรู้สึกเนี่ยหลอกเราประจำ ดังนั้นคำว่าปล่อยแล้ววางเนี่ยนะ ก็คือว่าธรรมชาติของใจเรากับความคิดเราค่ะ มันจะไม่นิ่ง คือมันจะไปของมันเรื่อยๆ มันไม่ได้ผิดนะ ผิดตรงที่เราอะไม่อยากคิด คิดเรื่องนี้ไม่ดี คิดเรื่องนี้ไม่มีประโยชน์ ไม่อยากคิดก็ห้ามความคิดตัวเอง พอห้ามความคิดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ก็เลยต้องคิดวน เพราะว่าเราไปทำสิ่งที่ฝืนธรรมชาติ แต่เนี่ยปล่อยวางคือปล่อยให้ตัวเองคิดเถอะค่ะ ปล่อยให้ตัวเองรู้สึกเถอะค่ะ ไม่ต้องไปตัดสิน ไม่ต้องไปห้ามมัน แต่สิ่งที่เราทำได้คือเรารับรู้ว่าฉันกำลังคิดอะไรอยู่ ใจเราห้ามไม่ได้ แต่เราเบี่ยงเบนความสนใจมันได้ งั้นสิ่งที่เราจะเบี่ยงเบนคือมาอยู่กับความจริง คือฉันหายใจอยู่